ปทุมมาราชินีฤดูฝน จากดอกไม้เศรษฐกิจส่งออก สู่งานวิจัยและนวัตกรรม ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เฉลิมศรีนนทสวัสดิ์ศรี คณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จากสถิติการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ ซึ่งปทุมมามีอัตราการยื่นคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่สูงถึงร้อยละ ยี่สิบสี่ ของกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับทั้งหมด เมื่อความนิยมในตลาดไม้ดอกไม้ประดับเพิ่มขึ้น ทำให้โอกาสของนักปรับปรุงพันธุ์อิสระและเกษตรกรที่มีความสามารถในการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์เพื่อยกระดับการผลิตเพื่อเชิงการค้า ซึ่งจำเป็นต้องผ่านกระบวนการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ตามข้อกำหนดของกรมวิชาการเกษตร เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประเทศไทยมีการส่งออกปทุมมาไปยังประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสร้างความตื่นตาให้กับชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก จึงเกิดชื่อเรียกว่าสยามทิวลิปหรือ Tulip Siam ปทุมมา เป็นดอกไม้ประดับเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองรองจากกล้วยไม้ และกำลังเป็นที่ต้องการทั้งตลาดในและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เฉลิมศรีนนทสวัสดิ์ศรีจึงได้ทำการวิจัยเพื่อพัฒนาพันธุ์ดอกปทุมมา และประสบความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์ระหว่างปทุมมาและกระเจียวพลอยไพลิน ที่เป็นที่ปรับปรุงแบบข้ามสายพันธุ์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การผสมข้ามระหว่างชนิด แต่เป็นการผสมข้ามระหว่างสกุลย่อย ทำให้ความแตกต่างทางกรรมพันธุ์มีมาก ความสวยงามของดอกปทุมมาพันธุ์แม่โจ้เพิร์ลซีรีส์ที่มีทั้งแม่โจ้กรีนเพิร์ล แม่โจ้ไวท์เพิร์ล และแม่โจ้พิงค์เพิร์ล โดยตั้งชื่อตามเฉดสีทั้งสีเขียว ขาว และชมพู เป็นปทุมมาพันธุ์ใหม่ของโลก ซึ่งลักษณะเด่นของพันธุ์แม่โจ้กรีนเพิร์ล กลีบประดับส่วนบนสีเขียว ปลายสีน้ำตาล ช่อดอกมีขนาดใหญ่และแข็งแรง กลีบประดับใหญ่และมีจำนวนมาก ก้านช่อดอกยาวเหมาะสำหรับเป็นไม้ตัดออก แม่โจ้ไวท์เพิร์ล กลีบประดับด้านบนจะมีสีขาว ปลายสีเขียว กลีบประดับด้านล่างมีสีเขียว ริ้วสีน้ำตาล กลีบประดับไม่มีขน ช่อดอกมีขนาดใหญ่ กลีบประดับใหญ่ และมีจำนวนมากและพันธุ์แม่โจ้พิงค์เพิร์ล มีลักษณะเด่น กลีบประดับด้านบนสีชมพูปลายเขียว กลีบประดับด้านล่างสีชมพูอมส้ม กลีบประดับไม่มีขน ช่อดอกมีขนาดใหญ่ กลีบประดับใหญ่และมีจำนวนมาก ปทุมมาพันธุ์แม่โจ้เพิร์ลซีรีส์มีอายุในการใช้งานปักแจกันได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์ โดยปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการขอรับการคุ้มครองพันธุ์พืช ภายใต้การดูแลของอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร มหาวิทยาลัยแม่โจ้